five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูภาพ time frame day นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวอีกแล้วนะครับ ก็คือขึ้นมา สาม แท่งเนาะ ก็อาจจะบ่งบอกถึงการกลับตัวได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ ตัวแท่งแดงในคดีนี้นะครับ ที่กลืนกินลงมาก็ยังยังเหลือพื้นที่ว่างนะครับ หรือว่า fair value gap ให้ไปเติมเต็มได้อยู่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ เมื่อวานนี้นะเราได้ให้โซนไปนะครับ นั่นคือโซนนี้นะ หกสิบสอง นะครับ จนถึง เจ็ดสิบ เนาะ ราคานะครับได้มีการขึ้นมาทดสอบ จากนั้นทิ้งตัวลงไปนะครับ ทดสอบราคาบริเวณแถว สองสามสี่แปด นะครับ อ่า ถ้าใครได้ตามก็คงได้เก็บกำไรไปสักไม้หนึ่งแล้ว วันนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตโซนกันนะครับ ว่าโซนไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ขอลบลูกศรก่อนนะ วันนี้โอเคครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่ลบลูกศรออกไปนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูที่บริเวณแนวต้านกันก่อนเนาะ แนวต้านนะครับ ผมยังคงมองโซนเดิมนะว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ คือโซน อ่า หกสองถึงเจ็ดศูนย์ นะครับ ยังน่าพิจารณานะครับ หลุดไปได้ เจ็ดห้า ยังเก็บไว้นะครับ อ่า และโซนบนเลยนะ คือ แปดเจ็ดถึงเก้าห้า นะครับ ก็ยังน่าพิจารณาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือโซนแนวต้านนี้ยังมองเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรับนะครับ เรามาเจอ order box ใหม่นะครับ หรือว่าโซน แนวรับแล้วกันเนาะ ที่น่าสนใจนะครับ บริเวณนี้นะ สี่หนึ่งสี่ห้า นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะ วันนี้นะครับ มีโซนนี้ที่น่าสนใจนะ น่าเก็บพิจารณานะครับ สี่หนึ่งสี่ห้า นะครับ โซนถัดมานะ ที่ยังคงมองเหมือนเดิมนะ น่าใช้เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ถูกใช้นะครับ คือโซนนี้ สามหนึ่ง นะ ถึง สามห้า นะครับและข้างล่างเลยคือ สองสี่ ถึง สองแปด นะ ยังเก็บไว้นะครับ อ่า ล่างสุดเลยยังเหมือนเดิมเนาะ ศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งสอง นะครับ ก็อันนี้ใส่ไว้ให้เพื่อนๆรู้ไว้ก่อนนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือโซนที่น่าสนใจประจำวันนี้ครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมเพิ่มลูกศรให้นะ อันนี้อาจจะอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนแดงก่อน ชึบ ขึ้นมาแล้วแบบนี้ ชึบ หรือ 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 ขึ้นมานี่เลยนะ แล้วก็ย่อ อ่า เดี๋ยวเรารอดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า มานี้ เปลี่ยนลูกศรให้ ชึบ อ่ะ อ่ะวันนี้ เนี่ยแผนทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็คือ อ่าโซนนั้นก็ยังวิ่งอยู่ในโซนโซนเดิมเนาะก็คือมีการราคามีการขึ้นมาที่ order block เนาะอัปเดตล่าสุด แล้วจากนั้นเนี่ยโซนนี้มันก็ยัง ไม่ถูกเคลียร์นะก็แค่เข้ามาปลายๆเนาะตรงเนื้อเนื้อข้างในยังเหลือพื้นที่ให้วิ่งอยู่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่เล่นนะครับ แต่ละโซนก็ออกไม้ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับทาง Duotrader นะครับกำลังจัดโครงการนะครับโปรเจกต์ปั้นแสนรุ่นที่ สาม อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เปิดรับสมัครนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็สามารถแอดไลน์ at duotrader เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราสอนกันให้ฟรีๆนะครับ ตั้งแต่ basic จน Advanced นะครับทำให้คุณหาเงินในตลาดได้เองนะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ at duotrader เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ